เอ้ย เอ้ย yeah เอ้ยอ่า อ่าอ่า ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแยบมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกำลังจะคัดจะแคะนี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแคชจำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะตอนกูทักหาเมียมึงอ่ะเธอบอกว่าเธอสุดเขินงั้นช่วยทักบอกผัวเธอด้วยว่าลบกันช่วยให้แม่งหยุดเหลิงไม่งั้นชีวิตจะยุ่ยปัญหาของมึงจะไม่หยุดเหยิงราตรีนี้พวกกูคลองเวลานี้คือนาทีฉุกเฉินทำได้ทุกอย่างกูไม่ค่อยสนแนวไม่เคยสนรถสนเรือสนแจวห้องเมียมึงกูไม่ค่อยไปไม่ใช่เพราะเชี่ยอะไรแต่กูแพ้ขนแมวกลับบ้านมาเมียกูถามขนใครขอโทษที่รักเธออย่าทิ้งผมไปขอโทษที่ไม่ค่อยสนใจที่ไม่ค่อยจูบเธอเพราะเธอข่มไป
อ่ะเอาเรื่องทั้งหมดตกไปตัดทิ้งเด็กโปกโวกเวกโวยวายอย่าดีอย่าติดตลกกูตบกันโหลกคอมึงขาดมิดทำไมพี่วันมันถึงได้โหดลายนาดนี้บอยเตอร์ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองมาในกระดาษที่กูเปิดเกมเรื่องมึงระวังมันจะเปิดเต็มเปิดหน้ามึงไอสัตว์ไม่ได้เปิดเพลงจากถิ่นที่กูเดินที่กูเติบโตตาในกระเป๋าไม่ต้องเปิดโชว์พวกกูว่ากันที่คืนที่กำเนิดโฟจำใส่หัวตาเบิกโพลงกูเปิดโซน
อ่า
ถ้ามึงอยากตายมาฟังก็พูดมาโหดเหมือนยมมาทูตมาเล่นมึงกับไอสัตว์เคมดาบิชมึงวูวามกว่าโซฮาร์ดมึงอู้งานกว่าสายตาดูลู่ทางกินมันฉุนเป็นทุกวันพี่ไม่ได้อยากรังแกเมาสัตว์ตาแดงโดนตัดคะแนนมึงหวาดระแวงแกกูแซงโค้งมาจากเลนขวาข้างในร่างกายยังคงเป็นสารกักัญชาบนกระบะเต็มหลังเคมทูฟ้ามึงห่างเป็นลาบิชโนอัมเซของกับกูตอนไหนมึงได้ตอนนั้นมาจีเย็นเพลย์เย็นกับเมียมึงแล้วสโมดูบ้าน
อ่า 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 ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอาเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะมึงมึงบอกว่ามึงมีปืนเห็นยืนโลกโลกในแม็กมึงอ่ะสัตว์สัตว์พวกของปลอมๆพวกกูไม่ลองหรอกแพ็คมึงอ่ะแยบมึงอ่ะนี่กูแซมึงอ่ะกูงัดกูแงมึงอ่ะกับกำลังจะคัดจะแค่นี่กูลดตัวมันแน่มึงนะกูยกทั้งแคมมึงอ่ะอย่าอวดอย่าแอคมึงอ่ะและไม่ว่าใน เอ ที เอ็ม หรือแคชจำนวนกูก็เยอะกว่าแบงค์มึงอ่ะ
พวกแม่งได้ smoke I told my fuck กับพวกแม่งไม่มีโชคก็เพราะพวกมึงไม่ฟังพวกมึงก็เลยต้อง broke และสองปีที่แล้ว I was trying to long to go ได้มีบอกมึง one more time อ่ะมึงไม่มี one more life อ่ะคืนนี้กู spend my time อ่ะ and I ain't go outside และกูไม่ออกไปไหนอ่ะพ้นความเป็นงานอดิเรกย้อนไป ดี เอ็น ดี ไม่มีสาวๆมา say hi to J R They just want me to pay อ่ะ I told her ให้นอนราบไปบนเตียงเหมือนกับเลอ่ะวันหน้ากูหายจากเรดาร์ Live life ในเมืองเซเวไลพี่กูพกบเรดาก่อนกลับกูตบเทสลาปากกูดูดบุหรี่แต่ตอนนี้ไม่มีเทสลา ให้มึง snitch I'm a witcher เพราะกูเรียนเทคโนปืนกูนั้นถือเทคนายเขาบอกตัวกูนั้นเล็กไป คนไม่อินกับทรงผมมาทรงผมกูมัน fresh ไหมให้พวกมึงนั้นอยากจะ test ใจ โทษทีกู fuck around เพราะเมื่อกี้มึงแม่ง fake ไปลองให้แฟนมึงฟังมัน Drake ไง ตอนนี้น้ำเธอไหลเหมือนกับเธอเป็นเด็กเล็กไง I ain't feeling shit กูเพิ่งกลับมาจากสกลและพี่กู be on some killing shit. Swear to God ยาแม่ง killing me เพราะยาแก้ปวดและตอนนี้กูมี energy แม่งอยู่ better see จากเบาะรถขาดขาดแต่ตอนนี้มาเป็น better seat และกู need medicine ภาพตัดวันถัดมาตัวเลขมันเต็มบัญชียุสยาบคายยุสอยากตาย แล้วกูวันรักแต่ของกูไม่ฝากนายเพลงกูฝากไป ให้มันหลาบใจ ให้มันหลาบจำและมึงประหลาดไป และกูไม่อยากจำให้มันผ่านไป คนเขาด่ากัน กูไม่เลือกฟังใคร เพลงนี้มันอาจจะลึกจนแม่งฝังใจคำของกูมันกระสุนที่มันฝังใน พวกแม่งได้ smoke ไอ้จอยมาฟังกับพวกแม่งไม่มีโชคก็เพราะพวกมึงไม่ฟังพวกมึงก็เลยต้อง broke และสองปีที่แล้ว I was trying to long to go ได้มีบอกมึง one more time อ่ะมึงไม่มี one more life อ่ะคืนนี้กู spend my time อ่ะ and I ain't go outside และกูไม่ออกไปไหนอ่ะ
ผู้หญิงเนี่ยอยากให้กูออก ตอนกู smoke จุดพอเธอบอกเงาเธออยากให้กูก่อนกูได้เกิดอย่างเธอกูดูออกโทษที I only fuck with Queen I don't fuck with A dog แล้วว่ากูจะมึงไม่ report ไอ้พวกนั้นเลงคีย์บอร์ดลูกผู้ตีรีซอร์พวกมึงเออกูเลยไม่โต้ตอบจะมาสอบกูเรื่องเพลงไม่ดีกีตายมันตรงคอกูพอมาจากเวทีทุกคนตะโกนว่า วาย บี ตอนกูยืนบนเวทีเลือดไทยและอยู่ใน body แต่กูเสพฮิปฮอปอเมริกามาเป็นประเพณีและกูไม่เคยอินกับเคมีเพราะกูรักแต่ ที เอช ซี เราเมืองไทยแม่งเสรีสายมันของกูมัน heavy ทุกสิ่งที่มีกูสร้างมาโดยตัวเอง nobody help me
กูไม่ใช่ว่าใครอะไรใครอย่า diss ชีวิตพวกมึงไม่ใช่นะกูน่ะใช้ทั้งชีวิตความคิดว่ามึงมันเล็กแบบว่าเล็กนกกระติกความสลิดกูต้องง่ายๆยิ่งกว่าสายพีระมิดกูไม่เสียเวลากับโลกตูดกูไม่ยุ่งกับงูพิษกูจะยุ่งแต่งูที่มีอิทธิฤทธิ์
พวกแม่งได้ smoke ไอ้จอยมาฟังกับพวกแม่งไม่มีโชคก็เพราะพวกมึงไม่ฟังพวกมึงก็เลยต้อง broke และสองปีที่แล้ว I was trying to long to go ได้มีบอกมึง one more time อ่ะมึงไม่มี one more life อ่ะคืนนี้กู spend my time อ่ะ and I ain't go outside และกูไม่ออกไปไหนอ่ะ